โอ ละนอ ยุวกาชาดเอ่ย สุขหรือดี ที่เราเคยได้สัมผัส
ที่อำเภอวานรนิวาสเราได้ประสบอุทกภัย นะครับ ในจำนวน2ครั้งเมื่อวันที่ 14 เมษายน พุทธศักราช 2567 และก็วันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมานะครับทำให้ในพื้นที่ของอำเภอวานรนิวาสเราได้รับผลกระทบโดยพี่น้องประชาชนได้ถูกลมพายุพัดบ้านเรือนพี่น้องพังเสียหายในพื้นที่ทั้งหมด 6 ตำบลนะครับ ตำบลหนองแวง หนองแวงใต้ ภูสะคำ เรือคำ หนองสนม แล้วก็ตำบลหัวก่ายนะครับ ซึ่งในเบื้องต้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์และท่านนายกเหล่ากาชาดท่านทัศนาวันวิริยานภาภรณ์นะครับ ได้นำถุงยังชีพของสภากาชาดไทยลงช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในบางส่วนแล้วสำหรับวันนี้นะครับ จากการประสานงานของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนครท่านประธานชาตินะครับ เราได้รับการช่วยเหลือนะครับ ถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือให้กับพี่น้องประชาชนจากสถานีกาชาด ที่ 9 จังหวัดอุดรธานีนะครับ ได้นำความช่วยเหลือถุงยังชีพธารน้ำใจมาให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เพิ่มเติมเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนโดยวันนี้ ท่านนายกเหล่ากาชาดนะครับ ได้มอบหมายให้ ท่านรองนายกเหล่ากาชาดนะครับ ได้นำทีม กิ่งกาชาดอำเภอ ทีมแม่บ้านมหาดไทย แล้วก็ทีมจิตอาสา มูลนิธิสมาคมนะครับ มาช่วยกันในการ จัดถุงยังชีพเพื่อบ่ายนี้นะครับ จะนำไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบครับต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ วันนี้ น้ำใจของพี่น้องประชาชนไม่เคยเหือดหายไปจากสังคม แม้เราจะได้รับผลกระทบจากวาตภัย แต่ว่าเราก็รู้สึกดีใจครับที่เราได้รับ ธารน้ำใจจากพี่น้องทุกภาคส่วนครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
หวานชื่นระรื่นนะหวานชื่นระรื่นนะ